ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบร้านอาหารที่ปรากฏอยู่ในไทม์ไลน์ของชายวัย ยี่สิบสอง ปีที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน ว่าได้ไปรับประทานอาหารกับเพื่อนอีกสองคน จากการสอบถามไปยังนายอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีพบว่าร้านอาหารที่มีการเล่นดนตรีสดในช่วงกลางคืนยังคงเปิดให้บริการตามปกติค่ะ ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่เข้าไปฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อภายในร้านอาหาร หลังทราบว่าชายคนนี้ติดเชื้อโควิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม พร้อมกับส่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและสาธารณสุขไปตรวจสอบทุกวัน ว่าการเปิดให้บริการเป็นไปตามมาตรการของสาธารณสุขหรือไม่ ส่วนบรรยากาศภายในหมู่บ้านโนนสำราญหมู่ที่ หก ตำบลห้วยเกิ้ง อำเภอกุมภาวาปีค่อนข้างเงียบเหงา ไม่มีชาวบ้านออกมาจับกลุ่มพูดคุยเหมือนปกติ เนื่องจากยังกังวลเกี่ยวกับการติดเชื้อโควิด และขณะนี้ยังมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงกักตัวภายในบ้านอีก เจ็ด คน นายเฉลิมภูลายดอกผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนสำราญเปิดเผยว่า ขณะนี้ได้ขอความร่วมมือชาวบ้านให้หลีกเลี่ยงการไปพบปะผู้คน โดยเฉพาะการเดินทางออกนอกหมู่บ้านหรือว่าไปยังที่สาธารณะ เพราะอาจจะทำให้ชาวบ้านเกิดความวิตกกังวล ส่วนคนที่ยังกักตัวก็ได้ให้เจ้าหน้าที่อสมดูแลอย่างต่อเนื่องค่ะ สำหรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ยืนยันสายพันธุ์โอมิครอนเบื้องต้นมี สาม คน ก็คือพ่อตาแม่ยายของชายชาวจังหวัดอุดรธานี ไทม์ไลน์เบื้องต้นพบว่าช่วงเย็นของวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม เดินทางไปพร้อมกับภรรยาและลูกชายอายุ หนึ่งขวบแปด เดือน ไปรับพ่อตาที่สนามบินขอนแก่นค่ะ จากนั้นก็ไปร่วมรับประทานอาหารกับครอบครัวและญาติพี่น้องที่กาฬสินธุ์ มาวันที่ สิบสาม ธันวาคมก็ไปรับประทานอาหารพร้อมกับครอบครัวและญาติพี่น้องที่อำเภอกุมภาวาปี ก่อนที่ช่วงดึกจะไปเที่ยวที่ร้านอาหารสไตล์เพลงเพื่อชีวิต กระทั่งวันที่ สิบห้า ธันวาคมค่ะ พ่อตาแม่ยายติดเชื้อโควิด สิบเก้า ส่วนตัวลูกเขยเนี่ยไปตรวจเชื้อยืนยัน ก็พบว่าติดเชื้อเหมือนกัน ตอนนี้มีอีก เจ็ด คนนะคะที่เป็นกลุ่มสัมผัสเสี่ยงสูง และยังมีผู้สัมผัสเสี่ยงปานกลางและเสี่ยงต่ำอีกประมาณ ห้าสิบ คนค่ะ